วันนี้ผมจะพามาสะพานแดง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ที่นี่คือ unseen เลยนะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่เขาทาด้วยสีแดงนะครับผม เมื่อก่อนเป็นสะพานไม้นะ ต่อมาก็ทำเป็นสะพานปูนแล้วครับ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่จะมาเดินนะครับผม ซึ่งที่นี่ก็เป็นแหล่งที่ดูนกนางนวลนะครับ ฤดูที่นกนางนวลมานะครับ ก็จะเยอะมากเลยครับยุ่งอยู่ติดชายทะเลเลยละครับผมเนี่ย นี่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 คือชายทะเลนะครับผมเนี่ย ซึ่งมีนักท่องเที่ยวมานั่งกันดูสิครับผม ซูมไป ซูมไปอีกน่านนี่นี่คือนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะครับ แบบว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์เลย ซึ่งมาที่นี่ก็มีร้านอาหารอยู่สองข้างเลยครับ ชอบร้านแบบไหนก็มากินกันเนาะซึ่งนักท่องเที่ยวก็มากันเรื่อยๆเลยครับผม ซึ่งสะพานแดงก็มีอยู่สองฝั่งเนาะเดินไป ตรงนี้ก็เป็นสะพานไม้นะ นี่เก๋ไก๋แล้วครับผมที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย จุดจำหน่ายสินค้าแม่หายนะตรงนี้นะครับผมเนี่ย เดินยาวเลยนะ ยาวเลยนะสะพานแดงน่ะนู้นฝั่งนู้นไปถึงนู่นเลยครับผม ใครที่เคยมาแล้วก็คอมเมนต์หน่อยครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรครับที่ได้มาที่นี่นะครับผมนี่สะพานแดงครับผมนี่ซึ่งปลอดภัยนะ ฝั่งนี้ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเก่าก็เป็นไม้แบบนี้ครับ ซึ่งยังมีอยู่ให้เห็นอยู่ครับผมเนี่ย เป็นไม้แบบนี้ครับผม แต่อันที่เขาสร้างต่อเติมก็จะเป็นปูนนะครับผม อย่างที่บอกครับเพื่อความปลอดภัยนะ เพราะไม้มันมีโอกาสผุแล้วก็ตกลงไปได้เนาะเนี่ย แต่ก็ยังอนุรักษ์ความแบบสะพานแดงแบบดั้งเดิมอยู่นี่ขึ้นไปไกลมากเลยนี่เนาะแล้วที่เราเห็นเนี่ยที่เป็นเสาเสานะคืออะไรล่ะ ก็หอยนะครับหอยที่เกาะอยู่ตามเสานะครับผม ซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นกำแพงกันคลื่นด้วยอีกอย่างหนึ่งเนาะซึ่งไกลๆโน้นก็เป็นอีกอันซีนะครับ ที่เป็นโบสถ์กลางน้ำนะครับผม ไกลเลยล่ะ ซึ่งเรามองแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะต้องซูมไปนักท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปกันเราลองเดินไปสะพานไม้ตรงนี้นะนี่ไปถึงนี้ก็เป็นอันซีนด้วยนะ เป็นทะเลเลยครับผม นี่สุดทะเลนะครับผมเรียกว่าสะพานสุดทะเลตรงนี้ ซึ่งมาถ่ายรูปสวยมากเลยนะ แต่วันนี้ฝนมันตกนะครับ เราก็ต้องคงจะยอมแพ้แค่นี้ครับผม ฝนตกหนักเลยครับผม หนักแล้วครับผม แต่เราก็ยังมานี่ สุดทางนี้เป็นไม้นะ เดินดีๆนะครับผม นี่สุดทางเลยครับผม นี่เป็นที่นั่งได้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำดำเนาะทะเลเนี่ย นี่คืออ่าวไทยเนาะน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ มันต้องถ้าจังหวัดแหล่งท่องเที่ยวพวกอ่าพัทยานู่นน้ำจะใสนะ แล้วก็ฝั่งอันดามันน้ำใสแต่ อันนี้จุดที่ออกจากกรุงเทพพวกนี้ก็อาบน้ำอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ ดำดำนะครับผม เนี่ย เดินกลับแล้วครับผม นี่ เนี่ยนี่คือกำแพง หินนะครับผมกันคลื่นนะกันคลื่นที่จะมากัดเซาะชายฝั่งได้นี่แบบนี้ดีกว่านะครับผมเนี่ย แบบนี้เลยครับผม กำแพงกันคลื่นครับผม เนาะดูสิดีกว่าไม้เนาะไม้ก็มีผุพังได้ อันนี้ข้างในเป็นไม้เนาะ ก็ผุพังไปเยอะแล้วแต่ถ้าเป็นหินเนี่ย เออซัดมาสิซัดมาสิ ทุกวันหินก่อนแต่ก็ไม่ก่อนเร็วเท่าไม้เนาะ เออแต่ดูน้ำดำเหมือนคลองแสนแสบกรุงเทพเลยเนาะ มีกลิ่นด้วย ซึ่งสะพานแดงนู่นไปตรงนู้นยาวเลยเป็นกิโลแล้วผมเนี่ย สองฝั่งแล้วผม เนี่ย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  นี่ฝั่งนี้ก็ยาวนะผม ว้าวใครที่เคยมาแล้วครับคอมเมนต์นะครับนี่ผมมาครั้งแรกครับผมไม่มีนกนางนวลหรอกครับฝนตก เออ สะพานแดงครับผม เห็นนกนางนวลละนั่งเรือด่วนสายบ้านแพงว่ะ นี่ หลบฝนได้ตรงนี้ นี่ครับ สะพานแดงครับ แดงจริงๆเนาะ เออสะพานแดงจริงๆด้วย ในข้างล่างนี่ตรงเสาเนี่ยอีไอ้มี อ่ะปูเอ้ยไม่ใช่ หอยหอยเกาะนะครับผมเนี่ยหอยหอยหอยแมงภู่หอยอะไรเนี่ยเกาะตามเสานะ เออมันก็สวยอีกแบบนึงเนาะ ดูครับผม ไกลแล้วผม เราเห็นแต่นกกระยางนะตอนนี้ครับผมไม่เห็นนกนางนวลตรงไหนนักนกนางนวลกลับบ้านไปแล้วครับผม ก็ป่าชายเลนนะนี่ก็รักป่าชายเลนตรงนี้นะครับผมถ้าไม่มีกำแพงกันเนี่ยก็จะป่าชายเลนก็จะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม นี่แหละครับสะพานแดงนะครับสมุทรสาคร